นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนัมมัสสามิ ก็ขอความเจริญในธรรม ญาติโยมผู้ใครหรือสนใจในธรรมทั้งหลาย ก็นั่งตามสบายนะโยมนะ ต้องพนมมือก็ได้หรือเอาจิตเอาใจ ใครฟังไปพร้อมกับกัน ภาวนาไปด้วยก็ได้ นั่งสมาธิ ตอนนี้เรา มาพร้อม ไม่มีอะไรที่ลืม คือเอากายกับใจมา ธรรมะ ก็คือสภาวะ ที่ทรงไว้ตามความเป็นจริง โดยธรรมชาติทั่วๆไปนะ ธรรมะ ที่ พูดก็ เกี่ยวกับเรื่องความที่อยู่ในตัวเราทั้งหมดนะไม่ได้อยู่ที่อื่นที่ไกลเลย อยู่ในตัวเรา ตอนนี้ก็ใจ ฟังเนาะ ไม่ใช่เอาหูฟังนะเอาใจฟัง หูมันก็ได้รับยินแต่ใจเนี่ยมันจะตาม ทำใจให้เป็นกลางๆสิ่งไม่มีเป็นอารมณ์ใจสบายแล้วก็ กำหนดตามเสียงไป ก็เข้าถึงใจได้ ญาติโยมก็เคยประพฤติปฏิบัติมาก็ดีใจนะที่เมื่อกี้ได้ยินที่โยมเล่าให้ฟังแล้วมีความปลื้มใจ ผู้ใคร่ในธรรมผู้ อยาก ปฏิบัติอยากรู้อยากเห็น มันหายากโยม ในนี้บางที่ไปพูดเรื่องธรรมะก็ไม่อยากฟังปิดหูปิดอะไรหมดเลย กลัว หรือไม่อยากฟังอยากจะเรื่องแต่ทางโลกหมด สนุกเฮฮาดีกว่า ไปดิ้นไปเต้นอะไรเงี้ย ไม่ใช่ทำอันนั้นมันเป็นเรื่องของโลกมันเป็นกิเลส โลกก็จะคงเข้าใจนะเรียกโลกธรรมแปด จะเล่าให้โยมฟังไปบ้าง เรื่องของโลก ก็มี8เรื่อง ลาภยศสรรเสริญสุข เกิดมาเป็นมนุษย์มันก็ต้องมีหลายเรื่องนี้เรื่องลาภ ได้ลาภมามันก็มีเสื่อมลาภ ได้ยศแล้วก็เสื่อมยศ ได้สรรเสริญเดี๋ยวก็ถูกนินทา ได้สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ตามมา อันนี้คือโลกธรรมธรรมของโลกเขา ทุกคนต้องประสบ แต่เราก็ให้เข้าใจว่านี่คือโลกธรรม เราว่าเอ๊ะทำไมมันมาว่าเราทำไมต้องเราห้ามก็ไม่ได้ ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้นนี่คือโลกธรรม โยมอยู่กับโลก จริงๆโยมต้อง แสวงหาโลกธรรมแปด แต่มาเจอกลุ่มของโยม กับตรงกันข้าม กับแสวงหามรรคแปด มรรคแปดนี่หนทางพ้นทุกข์นะ เป็นเรื่องของนักบวช บวช ที่โยมที่ว่าเล่าให้ฟังว่าพอแล้วก็ละคือพระก็ยังนักบวช ถ้าโยมทำได้เป็นฆราวาสนี่ก็เป็นพระโดยสมบูรณ์ได้ แต่ไปอยู่กับโลกเข้านานๆอยู่ไอ้โลกธรรมแปดเนี้ยโยมจะสู้เขาไม่ไหวมันก็ต้องหนีมาแบบเนี้ย แล้วก็รู้ออกมันเป็นพระแล้ว มันทำอย่างนี้ก็เขาเป็นพระก็ไม่เชื่อ ใช่ไหม ก็ถูกทดสอบไปลูกหลานว่าก็วางได้ เขาเป็นพระไปแล้วอย่าไปยุ่งอะไรเขา พระไม่จริงพระมันต้องไปบวช พูดไปพูดมามันต้องไปจริงๆถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันสร้างกรรมให้เขา ใช่ไหมลูกหลานมันก็พูดแล้วก็จะเป็นบาปกับเขาอีก จริงๆเราไม่ได้ทำให้เขาเป็นบาปเขาเป็นของเขาเอง เรากลัวว่าขืนอยู่ต่อไปพวกแกตกนรกกันหมดฉันมาอยู่ฉันอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็หนีโลกธรรมแปด แต่เราอยู่กับโลกธรรม โดยที่เราไม่ต้องมาตรงนี้ก็ได้ โลกธรรมมันกระแทกกระทัน ทุกคนก็เจอพระก็เจอแต่ว่าทำใจไม่ได้ว่าที่นี่คือโลกธรรม ท่านก็ไม่ต้องไปสนใจ ถ้าท่านเดินมรรคแปดก็อย่าไปยุ่งอะไรเรื่องโลกธรรมเขามรรคแปดก็สัมมาทิฏฐิสัมมา สังกัปปะวาจากรรมตะจนถึงสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิหรือสัมมาสติขั้นสุดท้าย แล้วย่อเหลือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง แล้วก็ย่อจากศีลสมาธิปัญญาอีกก็เหลือสติตัวเดียวนั่นคือมรรคแปด โลกธรรมนี่ เขาไม่ต้องใช้สติมาก รับไปยิ้มไป พอไปบอกกันนี่เป็นโลกนะเดี๋ยว เขายกย่องวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขานินทาก็ไม่เชื่อพอเจอก็ทุกข์ใจ ที่ทำไมมันว่าเรา ทำไมมันตำหนิติเตียนเราเราก็ดีแต่ดี คือเราเตรียมพร้อมไว้ก่อนถ้าเราอยู่กับโลกเราก็ต้องตั้งสติไว้ โลกธรรมแปด เราอยู่กับโลก คนสามคนเนี่ยหรือสิ่งสามสิ่งมันต้องปรากฏอยู่ทุกคน บางทีบางคนว่าเราดี บางคนก็ว่าไม่ดี บางคนก็เฉยๆกับเราที่อยู่ในกลุ่มเนี้ยจะสมมตินะยอมอยู่กับบ้านก็เหมือนกัน แต่เราไม่ต้องไปสนใจกับสิ่งสามสิ่งนี้ นี่เป็นเรื่องของโลกเขา เขาว่าเราดีถูกของเขาเราก็มาเช็คเราดีหรือเปล่า เขาว่าเราไม่ดีมันก็ถูกของเขาอีก เพราะเขามองอย่างนั้น แล้วเขาเฉยๆกับเราอีกคนนี้ ไม่สนใจไม่เคยบอกว่าดีหรือไม่ดีอ่ะมันก็ถูกของเขาอีก แต่เราก็มาดูตัวเรา โอ้วันนี้โกน้อมมา เราเป็นอย่างที่เขาพูดไหม เขาว่าเราดีก็ถูกของเขาเขาว่าเราไม่ดีก็ถูกของเขาเขาเฉยๆกับเราก็ถูกของเขาเพราะธรรมะ ใครทำใครได้ เรารู้ตัวเราว่าเราดีหรือไม่ดีให้เรามาดูตัวเรา เราไม่ต้องไป ห้ามเขาว่าอย่าตำหนิเรานะเราทำดีแล้ว เราก็ต้อง สักแต่ว่าได้ยินไว้แต่เราก็มาเช็คที่ตัวเราว่า เขาว่าดีก็ถูกของเขาเขาว่าไม่ดีก็ถูกของเขา เขาไม่ว่าเราเลยก็เฉยๆกับเราก็ถูกของเขาอีก นี่คือโลกธรรมทำอะไรทำไม่ได้ก็ต้องตั้งสติไว้รับกับเรื่องของโลกธรรมนี้ ทุกคนต้องรับ ต้องประสบและต้องสัมผัส แต่เราก็อย่าไป จริงจังอย่าไปเสียใจกับสิ่งเหล่านี้โลกธรรมแปดมันเป็นคู่กับโลกมานานแล้วก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นมาอีก พระเจ้าก็ถูกนะ อย่าว่าแต่เราเลยท่านประเสริฐกว่าเราตั้งเยอะตั้งแยะ ประเสริฐกว่ามนุษย์ ประเสริฐกว่าเทวดาท่านยังต้องถูกเขานินทา ถ้าเราคิดอย่างนี้เราก็สบายใจไม่ใช่ฉันถูกคนเดียวพระเจ้าท่านก็ถูกมาก่อนแล้ว อันนี้เป็นอารัมภบทนะก็ยังไม่ใช่ คือ ธรรมะ อานิสงส์แห่งการฟังธรรมนะ สิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟัง เราก็มาได้ยินได้ฟัง สองสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังแล้วมาได้ยินได้ฟังอีกเกิดความชัดเจนมากขึ้น อันที่สาม เกิดความเข้าใจ อันที่สี่ จิตของผู้ฟังผ่องใส อันที่ห้า ทำความเห็นให้ถูกต้อง อันนี้คืออานิสงส์แห่งการ รับฟังธรรม จะไปฟังครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ได้แต่อานิสงส์5อย่างโยมต้องได้คือได้5ตามที่ธรรมะบอก การปฏิบัติธรรมนี่เราพูดถึงเรื่องการปฏิบัติในนี้โลกธรรมเป็นการ เรามาบอกว่าทุกคนต้องประสบนะ เราก็อย่าไปทุกข์เพราะนี่มันเรื่องโลกธรรมโลกของเรื่องของโลกครับ มันเป็นว่าอย่างนั้น เรื่องการปฏิบัติเนี่ย มาอยากจะ เน้น คือมันมีหลายครูบาอาจารย์ หลาย สำนัก แต่ละสำนัก แต่ละครูบาอาจารย์ก็มีเป้าหมายเดียวกันนะคือ เพื่อความพ้นทุกข์ ความสุขที่แท้จริงคือความ ไม่มีอะไรเลยคือความพ้นทุกข์ นี่มาจะบอกหลักของการปฏิบัติสมาธิก็คือการสร้างสตินั่นแหละ หลักของสมาธิ นี่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้มันมีถึง10อย่าง เขาเรียกอนุสติ10การทำสมาธิก็คือการสร้างสติ เมื่อเรามีสติทุกครั้งสมาธิมันก็เกิดทุกครั้ง มันสงบ มีสมาธิก็จิตก็สงบ จิตใจเยือกเย็น มีปัญญาเกิดขึ้น รู้เห็นตามความเป็นจริง ที่ผลของสมาธิ สมาธิพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ มี10อย่างนะคือเรียกอนุสติ ที่ระลึกได้ที่ไม่ทุกข์ด้วยไม่ลำบาก ก่อนหลับก่อนนอนเราใช้ได้เลย มีพุทธานุสติ ที่ครูบาอาจารย์นำมาใช้ย่อๆหรือพุทโธอะไรเนี่ยแต่จริงๆมีการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณ มหากรุณาธิคุณ ท่านทรงสละโลกและทรัพย์สมบัติออกแสวงพระโพธิญาณ เบื้องทุกข์ให้เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ที่เนี่ยเรียกกรุณาธิคุณ จริงๆท่านจะพ้นทุกข์หนีไปคนเดียวก็ได้ แต่ทำไมท่านไม่ทำ สงสารพวกเรา เวไนยสัตว์อย่างเราเรายังทุกข์อยู่ เพราะท่านรู้ว่านี่คือทุกข์ ทุกข์ เราก็ไม่อ่านมาก็ไม่ทราบว่า ทุกคนรู้ไหมว่ามันทุกข์เบื้องต้นมันทุกข์อะไรเกิดเป็นทุกข์ ท่านมองเห็นตรงนี้เป็นจุดใหญ่ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บเป็นทุกข์ แล้วก็ความตายก็เป็นทุกข์ด้วย ที่เรามาปฏิบัติธรรมแสวงหาสำนักหรือแสวงหาครูบาอาจารย์เพื่อมาชี้นำหรือมา ให้ข้อธรรม ก็เพื่อจะหนีการ เกิดเป็นทุกข์แก่และเจ็บตายเป็นทุกข์เพื่อจะหนีทุกข์นั่นเอง อันนี้แต่ละครูบาอาจารย์หรือแต่ละองค์แต่ละท่านท่านก็มีวิธีปฏิบัติของท่านไป พระพุทธเจ้าวางไว้ทั้ง10อย่างแต่กรรมฐานที่ท่านพูดว่ามัน40แต่เน้นๆแล้วท่านให้เอา10เลยย่อมาเรียกพุทธานุสตินึกถึงคุณของท่าน คุณพระพุทธเจ้า ธรรมานุสตินึกถึงข้อธรรมคำสอน ก็เนี่ยท่านบอกแล้วว่าเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ แค่นี้ไม่พอความพลัดพราก ก็เป็นทุกข์อีก แล้วก็ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็ทุกข์อีก นี่คือทุกข์ทั้งหมดเลย ไม่ใช่พระเจ้าสอนแต่ทุกข์ทุกข์ใช่ ทุกข์มันของควรกำหนดรู้ให้เรามารู้ซะว่ามันทุกข์จริงๆนะ ที่เรามาต้องปฏิบัติกันเนี่ยเราอยากจะพ้นทุกข์ ถามตัวเองว่าเรามาปฏิบัติกันทำไมเรามานั่งสมาธิทำไมเนี่ย ก็อยากจะพ้นทุกข์ พอจิตมันไม่สงบมันจะทุกข์ พอจิตมีสมาธิมันสงบเพิ่มมันก็หมดทุกข์แต่มันก็หมดเหมือนพักร้อนเฉยๆเหมือนหินทับหญ้าไว้ หรือสมาธิคือสมถะนั่นแหละ สงบกิเลส คือจิตมันหยุดเฉยๆมันไม่ได้หลุดพ้นอะไรมันถูกระงับหรือถูกเบรกด้วยการทับอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง อย่างพุทธานุสติที่เราต้องพุทโธพุทโธพุทโธกันอยู่ พุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ต้องกันอยู่แต่ไม่รู้มันรู้แบบไหนแล้วมันตื่นยังไงเบิกบานยังไง ใช่ไหม เรามีความรู้สึกทุกครั้งที่ในตัวเราเนี่ยรู้สึกที่ก้นเย็นร้อนอ่อนแข็งก็ต้อง พุทโธอยู่แล้วเราไม่ต้องท่องก็ได้ ความรู้สึกนั่นแหละคือตัวผู้รู้หรือพุทโธ แต่คนก็ไม่บางคนนะไม่มาก็ไม่ทราบนะมีที่ปราจีนมี ภาวนากัน30 ปี ท่องมันอยู่อย่างนั้นน่ะ ถาม แล้วพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นก็รู้อยู่แล้วมันรู้ยังไงเนี่ย รู้ไหมว่าตอนเนี้ย มันทุกข์ไหมที่นั่งมันเจ็บมันเมื่อยมันปวดไม่รู้ว่าท่องพุทโธพุทโธให้มันลืมไป มันก็กลายเป็นสมาธิหรือสมถะ มันขาดปัญญา สมาธิมันก็มี ทุกศาสนา คริสต์เขาก็มีสมาธิของเขาอิสลามเขาก็มีของเขา พวก เล่น คาสิโนเขาก็มีสมาธิของเขา ก็จ้องลูกเต๋ามันอยู่นั่นแหละ นิ่งเล่นไพ่ก็มีสมาธิของเขา จะเรียกมิจฉาสมาธิ ใจมันตั้งมั่นอะไรเป็นสมาธิทั้งนั้นแหละ แต่สมาธิของเขาไม่ต้องใช้ศีล มิจฉาสมาธิไม่มีศีล แต่ของเราสัมมาสมาธิที่โยมสมาทานศีลเนี่ยเพื่อจะเป็นสัมมาสมาธิ สมาธิของพุทธศาสนาต้องมีศีลกำกับ พวกเล่นแร่แปรธาตุเพ่งเนื้อเพ่งหนังให้มัน เข้าท้องให้มันไปใหญ่ในท้องอันนี้ไม่ต้องใช้ศีลนะก็เป็นสมาธิเหมือนกันแต่เป็นมิจฉาสมาธิ ทำให้คนนั้นป่วยคนนี้ตาย แล้วก็ได้เงินแล้วก็สมจิตสมใจว่าทำความแค้นให้หมดไปได้แล้ว ตกนรกหมดแล้วพวกนี้โยม สมาธิแบบนี้สมาธิไปนรก